สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นัทครับ
เดดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการ
เฟิงซุยกิม
เฟิงซุย กิม ย่อยฮวงจุ้ย
ให้เป็นเรื่องง่ายด้วยปลายนิ้วค่ะ
ด้วยปลายนิ้ว ครับ วันนี้
วันนี้
เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของเคาน์เตอร์ร้าน
จ้ะ ค่ะ
หรือ
เคาน์เตอร์ร้านนะคะ
อะไรนะหรือตู้ก๋วยเตี๋ยว ตู้กับข้าว
อ่า
วางในตำแหน่งไหน ดี
โอ้เยี่ยมเลย
ของ อาคาร สมมติว่าคุณเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ
อยู่อาคารพาณิชย์ แล้วจะวางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ของร้านดี
ดีเลยค่ะอันนี้ก็คือว่า
วันนี้เราก็เลยมาพูดถึงเรื่องนี้ไงว่า จุดตำแหน่งวางตรงไหนถึงขายดี
เผื่อใครชมคลิปนี้แล้ว วางผิดตำแหน่งจะได้รีบย้ายทันเนาะ ดีเออ
อันดับแรกเลยนะครับเวลา
เราต้องสังเกตจากอะไรก่อนคะพี่
ต้องพิจารณาเรื่องของพลังชี่ ถ้าเกิดเป็นริมถนนก่อนนะ
ริมถนนนะคะ
เป็นริมถนนร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ตาม
ที่อาคารพาณิชย์เนาะ
อาคาร พาณิชย์ใช่อาคารพาณิชย์ตามล็อกๆอะไรเงี้ย อันดับแรกคือสังเกตว่าถนน รถวิ่งอ่ะมาทางไหน
โดยเฉพาะบ้านเรานะคะประเทศไทยก็คือรถจะวิ่งจากขวามาซ้ายนะคะก็คือพลังงานรถเนี่ยจากขวามาซ้ายปุ๊บปุ๊บถ้าร้านเราตั้งอยู่ตรงนี้แล้วตู้ควรอยู่ตรงไหนคะพี่
นะ ตู้คุณอยู่ฝั่งซ้าย
ตู้ควรอยู่ฝั่งซ้าย
ใช่
อ่าฮะ
ฝั่งซ้ายคือหันหน้าออกนะ
หันหน้าออกนี้นะสมมติว่านี่นะแล้วรถวิ่งมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วตู้อยู่ฝั่งซ้าย
ใช่ ใช่ ตู้ฝั่งซ้ายเพื่ออะไรเพื่อเป็นการดักกระแส
จ้ะ
ดักพลังงานนะครับ ควรที่จะหันหน้าเผชิญกับพลังงานที่เข้ามานะ
เหมือนกับตั้งตำแหน่งตู้เนาะไว้ฝั่งซ้าย
ใช่ ใช่
อันนี้เลยดี
ใช่ แล้วก็ที่เหลือคือเป็นเรื่องของการปรับแต่งร้านเรื่องของความอร่อยพวกเนี้ย
เพราะ
แล้วก็เรื่องของ ทำเลที่ตั้ง
ทำเลด้วยนะคะ
ของร้านอะไรเงี้ยไปอยู่ที่ไกลๆก็คนก็ไปไม่ถึงไปอยู่ที่รวมๆกันหมู่เยอะๆมันก็เป็นจุดที่อาจจะขายดีอะไรเงี้ยส่งเสริมให้ร้านตัวเองขายดีรวมทั้งร้านเพื่อนๆร้านคนอื่นๆมันก็ขายดีได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ ขายดีไปด้วยนะคะ
ส่วนถ้าเกิดเป็นในห้างสรรพสินค้า
เพราะในห้างก็คือยังไงรถไม่ขึ้นมาบนห้างอยู่แล้วนะคะอันนี้
แต่
แล้วเราจะดูจากอะไรอะพี่ถ้าในห้างอะ
ดูพลังงานที่ มันมา
มาโดยวิธี
ง่ายๆนะ คนเดินมาทางไหนมากกว่า
อืม
เพราะว่า ผมก็เชื่อว่าแต่ละห้างเนี่ยการเดิน การเดินไปของคนน่ะ มันไม่ได้เดินแบบสม่ำเสมอกันหรอกผมว่าต้องมีแหล่งตรงไหนที่มันเป็นคนที่มันเดินไปบางทีพอเดินจากตรงนี้ไปแล้วไปออกทางอีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เป็นมุมเพราะฉะนั้นต้องพิจารณากระแสตรงนี้ด้วย
อาจจะไปนั่งสังเกตการณ์เนาะว่าสังเกตว่าเหมือนกับบนห้างก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังงานของคนคนก็คือเป็นพลังงานเหมือนกันว่าเขาจะเดินจากซ้ายมาขวาหรือจากขวามาซ้ายอันไหนมากกว่ากัน
ใช่ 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 ใช่
แล้วก็ไปปรับตรงนั้นสำหรับบนห้าง
ใช่ ในห้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกเคาน์เตอร์เป็นถ้าเกิดเป็นขายก๋วยเตี๋ยว
อ่าอ่า
ส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้านหลัง แต่ข้างหน้าเนี่ยหมายถึงว่าเคาน์เตอร์เก็บเงิน
อืม อืม
เคาน์เตอร์บริการเขาเพราะฉะนั้นก็เอาเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นหลักในเรื่องของการดักกระแส
อืมการใช้เคาน์เตอร์นี้
นะครับ
ค่ะ
กระแสพอหน้าร้านได้ไม่มาก ก็หาจุดอะไรเลยถ้าเกิดบางทีมีป้ายสังเกตไหมป้ายหน้าร้าน
อ่าป้าย ใช่ใช่ใช่
เอาป้ายเนี่ยมาช่วยเสริมในการดักกระแสนะครับ
เหมือนกับบางที่ที่เขาใช้เป็นตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตามาตั้งอย่างเงี้ยก็เป็นการดักกระแสเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วก็เป็นการแบบวางแล้วก็ให้ดูดีเวลาลูกค้ามาถึงมองเห็นด้วยระดับสายตามองเห็นปุ๊บเขาก็เป็นการดึงดูดไปในตัวให้แบบเข้ามากินในร้านฉันเถอะนะอะไรประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับ
อืม
ก็ส่วนอื่นๆก็ติดตามดูเพราะว่าเราพูดถึงคลิปก่อนหน้านี้แล้ว
จ้ะ
ว่ามันมีเรื่องของการค่าตกแต่งร้าน
อ๋อมีการตกแต่งร้านไปแล้ว
อันนั้นก็คือไปดูในคลิปตกแต่งร้านแต่ ที่คลิปนี้เราพูดถึงว่าวางตำแหน่งไหน
เน้นอันนี้เราเน้นเลยนะคะเน้นแบบเจาะจงเลย
ใช่เน้นตำแหน่ง ใช่ครับ
อ่าฮะเหมือนกับไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์หน้าร้านหรือว่าเป็นถ้าเกิดเป็นพวกห้องแถวอาคารก็คือเป็นตู้ที่ตู้ทำกับข้าวของเราหรือตู้ก๋วยเตี๋ยวเรานั่นแหละ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช้อย่างนั้นเลยจ้ะ
ครับเพื่อจะนำไปตกแต่งร้านตัวเองนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ หมดเวลาแล้วครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรา Feng Shui Gim นะคะ